โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาจะเรามาเล่นในอันนี้อีกแล้วนะ เพราะว่า Free Fire นั้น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 ไม่เป็นไร เออเรามาสุ่มมันนี้กันดีกว่าท่านผู้ชม หาเจ็ดพันแต่เก้าสิบแปดเนี่ยนะ นี่ก็เกิน เสื้อไหนดี challenge นีออนหรือว่าจะเป็นเจ้าตัวนี้ <coughs> เก็บสักหมื่นเพชรนะ <laughs> เอ้ยหรือว่ากิจกรรมที่มาใหม่ดี ไอ้ตัวนี้ก็น่าลองนะ งั้นลองตัวนี้ไปเลย โอเค ไม่ใช่ส่งไม่ใช่สู่อะไรทั้งนั้นอ่ะอ่ะอ่ะฮะ ดีจอง ดีจองดีจองโอ้ นักเตะซื้อขายไม่ได้ด้วย ทำไมมันกากจังวะเนี่ยโอ้ ได้โคตรกากอะพี่พี่ก็กากเกิน กากจริงอันเนี้ย กากจริงไม่ติงนัง อันนี้กากแบบจริงจังเลยแบบกาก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  เฮ้ยอันนี้คือเราต้องทำกิจโทเค็นอันไหนอ่ะท่านผู้ชม โอ้โอ้ฟรีฟรีฟรีมันฟรีมันฟรีนะครับเออ ฮะ อ่า ได้เก้าเก้า ขายนะ ขอแค่ขายได้แค่นั้นแหละอืม เนี่ยซื้อนี้เหรอ ที่พี่ผมบอกกันนะท่านผู้ชมเอาซื้ออันนี้มันจะคุ้มกว่าเอาไปซื้อนักเตะนะ แล้วเราก็ไปสุ่มนักเตะอีกทีนึง เปล่าวะเออน่าจะใช่ โอเคเราครบละหรือว่าจะซื้อเสื้อดีแต่ไม่เอาอ่ะค่อยเก็บ ซื้อไปเลย let's go มา ได้มาสามพันตอนนี้เรามาซื้ออีกอันนึงดีกว่า เออแนะนำ เราจะไม่ซื้อนะละเราจะมาซื้อ อันนี้แพ็กเกจสามพันกัน ขออย่าซ้ำขออย่าซ้ำแค่นั้นแหละ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ ขอ ในนี้มันมีพาร์เมอร์ไหมวะท่านผู้ชม ไม่น่ามีเนาะ อยาก อยากได้พอลิเมอร์อ่ะอืมผมเรียกแบบวิทยาศาสตร์นะพอลิเมอร์ เฮ้ยทำไมขาเมื่อกี้มันค้างตูดจังวะ โอ้ค้างอย่างนี้ ลาวหากันมากก็เอ๊ะอาร์เจนตินาโอเค นี่คืออะไรเนี่ย ได้ร้อยหกท่านผู้ชม สองพันล้านได้ร้อยหกเฮ้ย ปั้นได้นะเนี่ย นี่ไงผมได้ตัวนี้ เฮ้ยก็ดีนะ มันก็ปั้นได้นะท่านผู้ชมนะเออใช่ว่ามันปั้นไม่ได้มันปั้นได้นะ สามสิบเก้าอันเสื้อนี้ได้เหรอ เอ๊ะเดี๋ยว แลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยน เอ๊ะใช่ปะวะไม่ใช่ ไม่ใช่ละ เหรียญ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 อ้าไม่ใช่แล้วเริ่มจะรู้สึกว่าไม่ใช่ละ เออ เออไอ อยู่แค่นี้อ่ะ ก็โอเวียก็เก้าบวกอ่ะมาตักโตกตากโตกโตกตาก เออกูไม่เอาอ่ะ มันทำไมอ่ะเขามีแต่ โอเคเราไปจัดทีมกันนะท่านผู้ชม เราเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นทีมสี่สามสามก่อนดีกว่า นี่ เอ้ยไม่เท่าโมลินเทสกูเลยหนึ่ง โมลินเทสหนึ่งสอง สามหนึ่งสองสามอ่า ส่วนตัวผมนะ ผมคิดว่าโมลินเทสดีกว่านะ อันนี้ศักยภาพดีกว่าโมลินเทสนิดนึง เอ๊ะนี่เหรอ โอ วี อาร์ ลบซะเยอะเลยนะพี่นะเออ เล่นเยอะเกินนะท่านผู้ชม เอส พี อี โอ แม่เจ้าแม่ย้อย ไอ้ที่อ่ะขายไม่ได้อีกไอ้ซาผัก ไม่ได้ด่าใครจริง อ่า เออ นี่ผมไปซื้อ เดี๋ยวผมขอทำตามกระแสหน่อยละกัน เออว่าแต่ มันแบ็คหรือเปล่าวะ โดนเอ้ยไอ้ไอ้ไอ้เฮียนี่มันแบ็คเปล่าวะ เอ๊ะแบ็คเปล่าวะ นี่เหมือนจะเป็นแบ็คนะ เอส ที กองหน้าเหรอ นี่ อ่ะเราจัดทีมแบบ ไอ้เอ้แล้วไอ้สีนี่ อันนี้ใกล้สุดแล้วปะ S F C เฮียอันไหนวะ นี่ใกล้สุดอันนี้อันนี้อ่ะอ่ะฮะอ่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 ะ ถ้าสมมุติไอ้พวกนี้นะหายไปหมดก็น่าจะ เอ่อทีม เอาตัวนี้มาแทนเปเล่เลย We will live โอ้โห ว้าวว้าว เปเล่ ยาไม่บรรเทาปวดลดไข้เปเล่เซตามอนใช้ดมใช้ทาในเปเล่เดียวกัน บราซิลบราซิลบราซิลเออไอเชเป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 เอ็มเป้ โรนัลโดเปเล่อ่าฮะ โอ้ยดีกว่าเปเล่ โอ้ยยอดดีกว่าเปเล่จอดโอ้ย แต่มันก็ไม่ได้ดีกว่าไอ้ ไอ้สัส จี เค โกตัวนี้ปะ โอ้โหโกกูเอาไปย่อยหมดแล้วเพื่อ เพื่ออะไรเนี่ยโกกูเอาไปย่อยหมดแล้วเว้ย ท่านผู้ชมครับโกผมเอาไปย่อยหมดแล้วครับท่านผู้ชมนะ นี่กูเอาซาร่ามาเป็นตัวเหี้ยอะไรก็ไม่กูย่อยหมดแล้วอ่ะกูเหลือแต่ตัวเทพๆท่านผู้ชม เอ่อตัวนี้แล้วก็ซาร่าก็ไอตัวเหี้ยนี่แล้วกันนะเออนี่ไงได้แล้วโคตรเจ๋งอ่ะ แต่เราจะสู้ใครได้หรือเปล่า เออแบ็คแฮมแบ็คแฮม โอเคกูรู้แล้วแบ็คแฮมถนัดตำแหน่งไหน อืมที่รู้ๆไม่ใช่ตำแหน่งเฮียนี่แน่นอนเออเฮียไหนวะ โอ้โห แล้วก็เอามานิดนึงแล้วกันของตัวเจ็บเสบมันนะ เซฟเซฟตัวเซฟเซฟอะตัวเซฟเทพอะเออตัวเซฟเทพอะแล้วก็เอามานิดนึง ตีดเดียวเองตีดเดียวตีดเดียว โบโอโบโอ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 เค จัดทีมกากๆแล้วเราทีนี้เราก็โอ้โหจัดทีมเสร็จไปเก้านาทีเลยเหรอพี่เอ้ย เดี๋ยวน้ำชมผมจะเล่นนะแป๊บหนึ่ง ไปโหลด โอเคนะครับท่านผู้ชม โอยาผมเก้าสิบเอ็ด และโอยาฝั่งตรงข้ามคือ เก้าสิบห้าโอ้โอ้เฮ้ยไอ้เหี้ยพี่ดาว กูกดแรงมานะพี่เอ้ยตั้งใจเล่นก่อนครับ ส่งกลับขึ้นไป โรนัลโดเหมือนกันก็ด้วย เอ้า โอ้ยหนอ เฮ้ยมันพลาดแล้วเว้ยท่านผู้ชมมันพลาดเลย อ่ะอ่ะไหนอันไหน อันไหนมึงผ่านเนสตากูได้ไหมล่ะ อุ้ย อุ้ยฟาวฟาวฟาว เรียบร้อยอ๋อไม่ต้องตามแล้ว อะไรวะ กูงงเลย ไม่ถนัดนะพี่เอ้ยจอมันมัน ฮะ พี่โดพากูหลงไอ้เหี้ยเอ้ยเอาเอา เอาอีกแล้ว เอาอีกแหละ เอาอีก เรียบร้อยล้ำหน้าไอ้สัส ดูนะล้ำหน้ายังไงอ่ะฮะ เราส่งเช็คเมฆไปก่อน เรียบร้อย ปัน เฮ้ย อืมมึง <laughs> อุตส่าห์หลุดเดี่ยวอ่ะ โดนัลโด อาร์ ไนน์ อ่ะคริสเตียโนกับโดนัลโดอ่ะ อ่ามันอุตส่าห์หลุดเดี่ยวอ่ะท่านผู้ชม แม่ง โคตรพ่อโคตรแม่พระเจ้าเหี้ยเสือกยิงไม่เข้า ทำไมวะหรือมันต้องเลี้ยงแบบพี่ที่พี่ที่เขาทำวะ เรียบร้อย เรียบร้อยฟาวโอ้โหไม่ทุนเวลาให้ผมด้วยพี่ กาวินโอ้ชื่อกาวินโอ้น่ารักแทน มันน่ารักมากหรือเปล่าเฮ้ยนี่ไงเปเล่ผมได้ แล้วยังไงจังหวะนี้เปเล่ผมได้แล้วยังไงต่อ แลบขึ้นมา มันผลักผมเลยอะพี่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 ก็ดูมันนะมันผลักผมเลยอะพี่ แต่มีไอโดไอเหี้ย ไอเช่นนี่มีไอโดไอโด แต่ไอโดไม่เห็นเก่งเลยไอโด เฮ้ย กูเค้นดิอ่ะกูเค้น เออกูเค้นกูเค้น กูเค้นแขนแค้นแขนแขน อุ้ยอันน่าอันน่าแม่คำหน้าขึ้นจอนอนงาโอ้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  แล้วมึงจะปัดทำไมอ่ะขมิบ โอ้โหปล่อยพี่โด ลงโจงเลยนะ ชิบหายละชิบหายโอ้แต่ก็ ฮะ โอ้ยเหี้ยจุดโทษไอสัตว์เอ้ย อ้า เหี้ย คุย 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 อะ ไอ อะเว้ย เว้ย กูว่าแล้วเซตนี้กูว่าแล้วเซตนี้เซตนี้อย่าสรรหาทำหน้ากองขี้ หลังกองกองทองเอาไหม แบบ โอ้กูยังจะฟาวอีก อ่าโหพี่ก็เกิน ไม่ต้องฟาวตลอดเลยหรือไง เฮ้ยมันเลี้ยงไม่ลงผ่านว่ะ เอ้ยกูแค้นกูแค้นกูแค้น กูแค้นเอ้ยเอ้ยกูแค้น โอ้ไอ้เหี้ยโดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้อะไอ้โดไอ้อะ เดี๋ยวมึงไม่ต้องสู้ งัดงัดละมึงอ่ะโอ้โห โยนมาก็ได้ ผมเกลียดพี่มากเลยพี่โดเอ้ย จะทำอ่ะ เอา แล้วกูจะเจ็ดร้อยกูเปิดมา หมดเวลา ขากควย อ่าฮะกูกลับเซตเติมดีกว่า แล้วก็เปลี่ยนอีกนิดนึง จากนั้นก็บิดแล้วรวยครับท่านผู้ชม